สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะไปท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะ นั่นก็คือจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ และที่นี่นั่นก็คือ พาสานณอำเภอเมืองนครสวรรค์นั่นเองค่ะ เป็นแลนด์มาร์คต้นกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยาที่ก่อสร้างเป็นอาคารที่ทันสมัยค่ะ ซึ่งพาสานนั้นนะคะก็มีที่มาจากคำว่าประสานนั่นเอง คือการรวมตัวกันนะคะ แต่ว่าพาสานก็คือการพาคนเข้าไปสานให้เกิดการผสมผสานกันระหว่างคนสถานที่แล้วก็สภาพแวดล้อมนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับตัวอาคารนะคะจะมีรูปร่างหน้าตาที่แปลกมากๆเลยล่ะค่ะ และมีหลังคายาวที่โค้งไปโค้งมานั้นนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของการมาบรรจบกันของแม่น้ำทั้งสี่สายปิงวังยมน่านนั่นเองค่ะ
และในบริเวณด้านในนะคะ ก็ยังให้การเรียนรู้เกี่ยวกับจังหวัดนครสวรรค์อีกด้วยนะคะ
น่าน ไหลมารวมกันจากทั้งสองทิศ คือ ทิศตะวันตกจากแม่น้ำปิง เมืองสี่แควแพมังกรพักผ่อนบึงบอระเพ็ดปลารสเด็ดปากน้ำโพ
แล้ววันนี้นะคะเราก็ไม่ลืมที่จะเข้าไปฟังก์ชัน Play นะคะ บนแอปพลิเคชัน NZ Chat ค่ะ แล้วเรามาอวดรูปสวยๆผ่านฟังก์ชัน Play บนแอปพลิเคชัน NZ Chat กันเยอะๆนะคะ